ครูที่ดีคืออะไร คำถามที่อยู่ในใจฉันมาเสมอ
มีคุณครูฝึกสอนค่ะชื่อครูชนนิการนะคะจะมาสอนแทนครู ชนนิการนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ใช่คนที่สอนให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆแค่นั้นเหรอ
ส่งการบ้านพรุ่งนี้3 โมงเช้านะคะ
ในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้กับความฝันที่จะเป็นครู
พี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ฉันก็พบคำตอบของคำถามนี้ ครูไม่ใช่แค่คนที่สอนหนังสือ แต่ยังต้องอดทน เสียสละ เพื่อขัดเกลาให้ศิษย์เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตต่อไป
เธอควรพ้นสภาพจากการเป็นเรียนของที่นี่
นั่น คือครูที่ดี
เรียนสองคนนี้เขาไม่เกี่ยว
ครูครับ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช้ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มา บูชาครู
เพราะคนไทยมีครูจึงมีเราทุกคนในวันนี้
เรียนเคารพ สวัสดีครับ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที